คอนเสิร์ตสี่โพธิ์ดำจ้า เมื่อวานเขามีการซ้อมใหญ่จ้า
อุ้ยตายเล
ก็เลิยมีคนนะคะ
ศ
แอบมุดเข้าไปนะคะ เก็บภาพบรรยากาศมานะจ๊ะ ใต้เวทีค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้ว
มุดกันเลยทีเดียว
มุดเข้าไปใต้เวทีเก็บภาพบรรยากาศมานะคะอุ้ยแต่ละคนดูล้นหลามนะคะ ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์
อุ้ยตายแล้วเวทีสวยมากเลยอ่ะ
เน่ เขาบอกว่าแบบสนุกมาก สนุกมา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 กเลยอ่ะ
หรอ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 
จริงทั้งเพลงก็เพราะมุกตลกก็มีตัว มุกตลกฮามากนะคะ
หรอหรอ
และอย่างที่บอกว่าคุณภาพเสียงของแต่ละคนนี่โผ
ฮะ
พ่นไฟใส่กัน
โอ้ยตาย
หนีตายกันจ้าละหวั่นจากคนดู
พลิ้วพลิ้วเลยอ่ะพลิ้วเลยอ่ะ
และท่าเต้นของน้องกันนะจ๊ะขอบอกว่าหลายคนบอกว่าคือธรรมดาจะเห็นน้องกันหล่อๆใช่ไหม
อืมเนียบเนียบ
เนียบเนียบแต่พอมาดูคอนเสิร์ตนี้อุ๊ยเห็นในอีกมุมหนึ่งของน้องกันที่ดูน่ารักมาก
เหรอดูขี้เล่นแสนซนเหรอ
ใช่แล้วด้วยท่าเต้นที่แบบว่าโอ้โห my god
ดูหยอกเย้า
ใช่แล้วบอกไม่ถูกเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าเอาไปฝันกันเลยทีเดียวสำหรับคนที่ดูคอนเสิร์ตในครั้งนั้นมา
นี่ไงนี่ไง ช่วงซีนที่แบบว่าไฟลุกอ่ะ
ใช่ มีเป็นแบบว่าเอาเป็นเพลงสากลมา
นิวยอร์กเหรอนิวยอร์กเหรอ เฮ้ย
ใช่มาโชว์ว่านี่นะจ๊ะ เด็กๆเราแบบอ๋อ
โอ๊ยตายแล้ว
แล้วแก้มแก้มนี่คือแบบดีว่าชัดๆเป็นดีว่ามากๆบียองเช่มาเองอย่างเงี้ย
หรอหรอหรอ้
โอ
อันนี้ใครอ่ะ
น้องตั้มไง <laughs> แล้วดูแล้วดูท่า
เห็น
ท่าเขาแบบว่า
อู้เดี๋ยวมีอีกนี่นะทั้งหมดนี้นะให้เข้ากับบรรยากาศโรงละครใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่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  อ่ะ มีมีพีคยิ่งกว่านั้น
ไอ้ลักษณะแบบว่าเป็นคุณชายคุณชายใส่สูทขาวกันมา
นี่ไงคุณชายสองคนที่ยังหาไม่เจอ
ทำไมอะคะ
อยู่นี่นี่เอง
อ๋อ
ยังตามหากันอยู่
จ้า
จริงเหรอเป็นอะไรดีอะ
อืมพี่จะเป็นแซกโซโฟนด้วย
แซกโซโฟน
ใช่เพราะว่าพี่เซ็กซี่
One
<laughs>
two one two three
อันนี้เด็ดนี่ฟังฟัง
ตุ้มตุ้ม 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 ตุ้ม
โอ้ยตายแล้ว
สุดยอดอ่ะ เลิศมากอ่ะ คือแบบว่านอกจากที่แบบ จะมีเสียงเพลงเป็นแบบภาษาภาษาที่เราได้ยินแล้วเนี่ยเขายังสามารถทำเสียงดนตรีกันแล้วเอามาประกอบกันเป็นเพลงด้วยอ่ะ
เน
ใช่
น้องแก้มในชุดขาวนี่งามนะ โอ้ตาย
คอนเสิร์ตนี้น้องแก้มคือนางเอกอ่ะ
โอ้แน่นอนสิคะ
เพราะเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียว
แน่นอนที่สุดอ่ะ
ทุกสิ่งอันที่ต้องมีนางเอกเธอได้รับบทบาทนั้นไปหมดเลย happy โอ้ยอันนี้แค่บางส่วน
ต้องเป็นเลย หรอบางส่วนอ่ะ
สนุกมากจริงๆคุณผู้ชมบอกว่าคนที่ไปดูแล้วบอกว่าห้ามพลาดเลยใครที่มีบัตรอยู่ในมือแล้ว
อื ม
happy มาก
หรอแล้วแล้วแล้วยังไปดูทันอีกไหมน่ะ
ยังพอมียังพอมีรอบที่แบบว่าพิเศษขึ้นมาแล้วก็ยังพอมีแบบว่าบัตรเหลืออยู่นะคะนั่นก็คือวันเสาร์ที่
อะไรไหมไหนไหนไหน ค่ะ
ยี่สิบ กรกฎาคม แล้วก็วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม คุณผู้ชมคุณผู้ชมไปจองกันได้เลยที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะจ๊ะคอนเสิร์ตมีที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์เขาบอกว่ามันสนุกมาก
คุณผู้ชม ค่ะ โอ้ใช
ส่นุกมากๆอธิบายไม่ถูกอ่ะต้องใช้เสียงใหญ่ๆเล่นเลยอ่ะ
อ่ะ ได้ละ โอเคเข้าใจละไปจองบัตรจะได้ไปดูกัน
นะคะ ไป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 วันเสาร์อาทิตย์นี้นะสองรอบแรกนะ
เออ นะจ๊ะ อ่า